สวัสดีครับ มีออเดอร์เข้ามาแล้วใน Shopee ถ้าส่งไม่ทันอาจจะโดนแบ็คลิสต์หรือโดน complain ได้นะครับ สำหรับคนที่เพิ่งมาขายออนไลน์ Shopee ครั้งแรกนะครับ ไม่ว่าคุณจะขายกับ Facebook Marketplace มาแล้วหรืออะไรก็ตามนะครับ ส่งช้าส่งเร็วอ่ะ มันอยู่ที่ความไว้ใจเนาะ แต่เมื่อมาขายกับ Shopee นะครับ บริษัทเขาก็มีเกณฑ์ของเขานะครับ ว่าคุณจะต้องส่งภายในกี่ชั่วโมง หรืออะไรยังไงนะครับ ส่งที่ไหน ข้อกำหนดเขาก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับคนที่มีออเดอร์แรกแล้วมักจะทำอะไรไม่ถูกนะครับ เช่น จะส่งที่ไหน ส่งอะไรยังไง ถ้าติดปัญหาจะถามใคร ถาม call center พันทิป หรือใน Google กว่าจะหาคำตอบหรือข้อมูลเจอนะครับ ลูกค้าก็อาจจะยกเลิกสินค้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ทำให้คะแนนในร้านเราร่วงก็ได้นะครับ ฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวการส่งสินค้าชิ้นแรกใน Shopee นะครับ ว่าทำกันยังไง วิธีดูว่าลูกค้าสั่งอะไร ลูกค้าให้ไปส่งที่ไหน ส่งกับบริษัทอะไร แล้วพอเราไปถึงที่ขนส่งนะครับ เราก็จะทำหน้าเอ๋ออีก แล้วเขา COD กันยังไง เขา drop off กันยังไง หรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับสำหรับ Shopee นะฮะ มันสะดวกมากนะครับ ถ้าเราไปส่งที่ Kerry หรือ J&T มันก็จะง่ายหน่อย แต่ถ้าเราส่งกับ DHL นะฮะ เราก็ต้องไปปริ้นใบปะหน้าเองนะครับ ซึ่งใครไม่มีปรินเตอร์นะฮะ ก็ต้องไปร้านคอมไปขอเขาปริ้นนะฮะ เวลาหน้าสิวหน้าขวานเนี่ย ก็จะทำให้เราเสียเวลามากขึ้น ฉะนั้นแนะนำให้เลือก J&T หรือ Kerry หรือไปรษณีย์ดีกว่านะครับ วันนี้เราลองไปส่ง Shopee กับ J&T กันดูนะครับ ว่าเขาทำกันยังไง ให้เราเข้าไปที่แอป Shopee จากนั้นไปร้านค้าคลิกที่สินค้าที่ต้องจัดส่ง ช่องนี้จะแสดงรายการสินค้าที่ลูกค้าสั่งเข้ามานะครับ ให้เราคลิกที่จัดส่งสินค้า จากนั้นเข้ามาตรวจเช็คนะครับ กรณีที่มีออเดอร์เยอะ แต่อันนี้มีออเดอร์เดียว เช็คว่าลูกค้าสั่งอะไรส่งที่ไหนนะครับ ทำความเข้าใจกับออเดอร์ สถานที่ส่ง และก็บริษัทที่จะส่งนะครับ กรณีนี้เป็น J&T แล้วก็คลิกที่ Drop Off ถ้าไม่รู้ว่า J&T เนี่ยสาขาที่ใกล้บ้านคุณมีที่ไหนบ้างก็ในแอปจะแจ้งหมดเลยนะครับ กรณีอยู่ที่เชียงใหม่มีสาขาที่ไหนบ้าง เราก็เลือกดูจากตรงนี้นะครับ ไม่ต้องไปดู Google ก็ได้ เห็นไหมครับ บอกสถานที่ให้เรียบร้อยเลย จากนั้นเรายืนยันครับ แค่คลิกยืนยัน มันก็จะขึ้นหน้า QR code ตรงนี้มาให้นะครับ กรณีที่สินค้าเยอะเนี่ย เราจดรหัสเลขใต้ QR code แปะไว้หน้ากล่อง แล้วก็ไปที่สำนักงานได้เลย เขาก็จะจัดการพิมพ์ QR code ให้ แต่ก่อนนี้นะครับเรามาดูวิธีการแพ็คก่อนนะครับ สินค้าชิ้นนี้เป็นกระจกฟิล์ม กระจกติดมือถือนะครับ ให้ใช้ Bubble นะครับที่ J&T นะครับมีให้ฟรีนะครับ ห่อวัสดุให้เรียบร้อยนะครับทำยังไงก็ได้ คือให้คิดว่าไปถึงแล้วมันไม่แตกไม่พังนะครับ ไม่งั้นเราก็จะเสียเวลาตีของคืนนู่นนี่นั่นอีกนะฮะยัดเข้าไปในกล่องนะครับ บรรจุภัณฑ์ให้ดีๆ จากนั้นเราก็รอคิวได้เลยครับ ระหว่างรอคิวเนี่ยเราก็เอา QR code ออกมา หรือว่าจะจดเลขที่ใบส่งก็ได้นะครับ เลขที่คำสั่งส่งนะครับ ให้เราเตรียมอย่างนี้ไว้นะครับ เมื่อเราเตรียมไว้แล้วพอถึงคิวนะครับ เราก็แค่ยื่นมือถือให้เจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะพิมพ์ที่อยู่ของลูกค้าออกมาให้เราเองนะครับสำหรับคนที่มีลูกน้องนะครับ ให้จดเลขเนี่ยนะฮะเลขใต้ QR code แล้วก็เอาไปให้พนักงานนะครับสำหรับกรณีที่ลูกน้องไปแทนเรานะครับ มีคนส่งให้นะครับ เมื่อเราถึงหน้าเคาน์เตอร์แล้วเราก็แค่เปิดหน้าจัดส่งนะครับ ที่มันจะมีเลข QR code อยู่หน้ามือถือเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ได้ไปเองนะครับ เราจดเลขใต้ QR code แล้วก็จดชื่อผู้รับด้วยนะครับ แปะไว้หน้ากล่อง พอไปถึงที่สำนักงาน J&T เนี่ยเขาก็จะกรอกรหัสเลขนะฮะ แล้วก็พิมพ์ที่อยู่ชื่อที่อยู่ลูกค้าออกมาแค่นี้ครับ เราก็เสร็จงานแล้ว กรณีนี้เราเอา QR code ยื่นให้เขานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราไม่ต้องเขียนอะไรเลยฮะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีใบแปะหน้ากล่องให้เรียบร้อยเลยนะครับ เมื่อพี่ที่ J&T พิมพ์ชื่อที่อยู่ของลูกค้าแล้วก็แปะบนหน้ากล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้ระบบก็จะแจ้งไปยัง Shopee ทันทีว่าเราได้ส่งสินค้าให้ลูกค้าแล้วนะครับ ลูกค้าก็จะทำการยกเลิกหรือว่าอะไรเนี่ย ก็คงจะยากหน่อย ฉะนั้นสำคัญมากเลยนะครับ รีบๆส่งให้ลูกค้านะครับ เพื่อที่ว่าลูกค้าจะได้สินค้าเร็วแล้วเราก็จะได้เงินเร็วด้วยนะครับ ถ้าติดขัดอะไรฝากคำถามไว้ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณในการรับชมฝากกดไลค์และติดตาม